สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนราชการต่างๆก็มีปรับรูปแบบในการทำงานนะครับเช่นทำงานอยู่บ้าน นะครับและ สำนักงานศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ก็จะมีการเลื่อนการพิจารณาคดีใครที่เป็นทนายความเป็นโจทก์จำเลยผู้ต้องหาจะต้องเดินทางไปศาลนั้นต้องสอบถามศาล นะครับให้แน่นอนว่ามีการเลื่อนการพิจารณาคดีหรือไม่ อย่างคดีความที่สำนักงานผมนี่ก็มีการเลื่อนคดีทั้งหมดนะครับทุกศาลที่ตรวจสอบไปแล้วเพราะฉะนั้น ท่านเป็นคู่ความท่านมีหน้าที่ต้องติดตามนะครับว่าคดีมีการเลื่อนการพิจารณาคดีหรือไม่มิฉะนั้น ท่านอาจจะโดนออกหมายจับในคดีอาญาได้หรือถ้าท่านเป็นโจทก์ไม่ไปศาลศาลก็ยกฟ้องท่านเป็นจำเลยไม่ไปท่านก็หมดสิทธิสืบพยานเพราะฉะนั้นท่านจะเสียหายต่อคดีนะครับติดตามคดีด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทนายความทุกๆท่าน ขอบคุณมากครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ